สอง
ได้มาแล้วค่ะ จะมีพี่พนักงานค่ะ มาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลย ตามหมายเลขที่เราได้มานั่นเองค่ะ เราในเมื่อเรารักแฮร์รี่พอตเตอร์ขนาดนี้เราก็ต้องเลือกบ้านกริฟฟินดอร์ค่ะ นี่เป็นจานสีแดงแบบนี้ จะมีถั่ว มีเนื้อค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบน่าจะ rare medium มาหรือว่าจะเป็นส่วนไหนไม่รู้นะ มันก็จะมีแดงๆหน่อย มีซอสค่ะมาให้ มีเห็ดมาให้ มีแครอท เฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นขนมปังค่ะแล้วอุปกรณ์เราก็อยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วย เขาจะนำมาเสิร์ฟให้นั่นเองนี่ไม่ว่าจะเป็นมีดค่ะ กระดาษเช็ดเอ่อจะเป็นผ้าเช็ดมือ แล้วก็ยังมีช้อนส้อมให้ด้วยนี่ ขนมปังจานใหญ่เหมือนกันนะ แต่ราคาก็ไปดูด้านนู้นได้เลยค่ะ นี่จะให้ชิมเหรอ อ๋อ ชิมเป็นถั่วแล้วกันเนาะ ชิมเป็นถั่วก่อนแล้วกัน อ่า อืม อร่อยมากเลยค่ะ